สวัสดีเพื่อนๆทุกคน ที่เข้ามารับชมช่องphot channel นะครับ วันนี้ ได้ สินค้ามาใหม่ ได้สั่งแคชบาร์นะครับของ pcx มา จากเพจหนึ่งนะครับทาง Facebook อันนะครับ ยังไม่ได้แกะเลย เดี๋ยวจะลองแกะดูนะครับเดี๋ยวมาดูประกันว่าข้างในมันจะเป็นยังไง นะครับ หลังจากแกะกล่องเสร็จเรียบร้อยก็จะมี เหล็ก2ชิ้นนะครับ นี่ โอ้ วางแสดงแล้วก็น็อต1ถุง เราไม่รู้ว่ามันใส่ยังไง นี่นะครับ มาดู เหล็กซะก่อน เหล็กก็ ไม่หนักครับเบาๆ แต่พ่นสีมาแล้วก็เชื่อมก็ใช้ได้นะครับใช้ได้ ดูแข็งแรงดิ แนวเชื่อม ก็โอเคครับ ก็เต็ม10ก็ให้9 8.5 ถึง 9ครับ น่าจะเป็นด้านซ้ายด้านขวา นะครับ เป็นลักษณะนี้ เห็นไหมครับ อันนี้น่าจะเป็นด้านขวา มือน่าจะเป็นด้านซ้าย อ่ะ มาเห็นโครงละเดี๋ยวเราไปใส่กัน ผมก็ยังไม่เคยนะครับนี่ก็ครั้งแรกเหมือนกันเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดู นี่รถอยู่นี่นะครับ ไปเดี๋ยวไปลองกัน เรามาดูที่รถกันก่อนนะครับ มันก็น่าจะใส่ตรงนี้ นะผมว่านะ เดี๋ยวลองเอามาทาบดูนะครับ นี่คือด้านซ้าย ใช่หรือเปล่าไม่รู้ อ้าวเฮ้ย นี่มันด้านขวาเหรอ เดี๋ยวนะเอาใหม่ นี่ครับเพื่อนๆมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ฮะ อยู่ประมาณนี้ เนี่ย เดี๋ยวจะรื้อให้ดูนะครับ เดี๋ยวนะ ขออนุญาตวางกับพื้น เนี่ยเราต้องดึงไอ้นี่ออกก่อน นี่นะครับ จะมีน็อตอยู่1 2 3แล้วก็ ด้านล่างหนึ่งตัวนะครับไม่รู้เห็นหรือเปล่า นี่นะครับ เครื่องมือเราก็จะมี ไขควงนะครับ แจเบอร์ 10ล็อกด้วย นะครับ เมื่อขันน็อตออกเสร็จแล้วนะครับเรามาดูน็อตที่มากับ ไอ้ เนี่ย แคชบาร์เนี่ย นี่นะครับ เขามีให้อย่างละ เป็นน็อตอย่างนี้6ตัวนะครับ แล้วก็เป็นน็อตตัวใหญ่ๆเนี่ย6ตัว สกรู2ตัวนะครับ สกรูเนี่ย2ตัวแล้วก็มี น็อตตัวเล็กๆเนี่ยอีก2ตัว ผมคิดว่าตัวเนี้ยเขาน่าจะให้ใส่อย่างนี้ครับ ดูนะครับใส่เข้าไปในร่อง ผมคิดว่านะ ส่วนน็อตตัวเล็กๆโทษนะครับมันไม่มีมือจับตัวเล็กๆน่าจะเป็นแหวนที่รองด้านหน้า ผมคิดว่านะ เดี๋ยวเรามาลองทำกันดู ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะ มีอาจจะมีเสียงดังหน่อยเพราะว่ามันอยู่ติดเขารับซื้ออ้อยพอดีอยู่ติดร้านอ้อย
นี่ได้ผัวยุโรปว่าที่ว่าไปขายใส่
โอเคครับ หลังจากที่ติดเสร็จนะครับ แล้วก็ได้ขี่ทดสอบดูมันก็ ความรู้สึกมันก็จะ แปลกๆไปนิดนึงนะครับ แต่มันแปลกยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับแต่ก่อนอื่นก็นี่ มันก็หล่อขึ้นนะครับหล่อขึ้นระดับหนึ่งเลย นี่เลย ก็ดูดีนะครับดูดี หล่อฟิ้วเลย นี่เป็นไง อ่ะคันนี้ นี่ครับ มันแปลกๆตรงนี้ เนี่ยเวลาเราเหยียบเวลาเราขี่ไปนะครับปกติ ตรงนี้มันจะเรียบใช่ไหม คันนี้ ความรู้สึกเวลาเราขี่ไปแล้วมันจะนูนๆขึ้นมาครับเนี่ย มันจะมีน็อตมา2ตัว เพราะตัวนี้มันก็ไม่เท่าไหร่ ใส่ไปกัน เนี่ยครับแปลกๆเวลาเราเหยียบนะ เนี่ย เพราะมันยังไม่คุ้นไง คราวนี้ก็ ทั้งสองฝั่งเลยนะ เนี่ยมันจะเป็นช่องอย่างเงี้ย โผล่มา แล้วอย่างที่สองมันก็จะ คือมันกว้างขึ้นอ่ะ คือรถเรามันกว้างขึ้นเพื่อนๆเข้าใจปะ เวลาติดไฟแดงหรือเวลาเราจะจอดอะ เราก็ต้องอ้าขาออก อ้าขาออกอีกประมาณโทษนะครับประมาณอีก ประมาณนึงอะ สำหรับคนที่ไม่สูงมากหรืออะไรมากความรู้สึกคล้ายๆกับว่า ขาเราอ้าออกแล้วเราจะเตี้ยเตี้ยลงไปคือรถมันจะสูงขึ้นตามจริงรถมันเท่าเดิมนะครับ คือเราอ้าขากว้างขึ้นนะมันก็มีแค่นี้ที่แปลกๆไป แต่แรกมาด้วยความหล่อมันก็โอเคนะครับสำหรับผม ผมชอบ นะครับมันก็ไม่ได้ยากอะไร ผมซื้อมาจากเพจหนึ่งนะครับ ใน Facebook เนี่ย สำหรับผมผมโอเคนะหล่อดี ถูกใจผมเลยล่ะ หรือเพื่อนๆคิดยังไงครับ คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะ ชอบไม่ชอบ สวยไม่สวย ก็เข้ามาทักทายคุยกันได้ครับ หรือใคร <coughs> ใครอยากรู้ว่าผมซื้อที่ไหนก็ ราคาเท่าไหร่ก็เข้ามาทักได้นะครับ เม้นเข้ามาได้เดี๋ยวจะบอก หรือใครรู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ รู้แล้วก็หรือ <coughs> มีร้านอื่น ที่แนะนำก็เข้ามาแบ่งปันความรู้กันได้นะครับ คอมเมนต์เข้ามาเยอะๆ สำหรับวันนี้ก็ ผมพอแค่นี้นะครับ